สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า อะไรเหรอลูก ไม่เอาไปเลย ฮะ ฮะ รู้สึกว่า พายุหิมะเข้าครับ ไหม น่าจะนะ ไหมเต็มหน้าบ้านเลยครับ เข้ามาเต็มหน้าบ้านเลยใต้ชายคาก็เข้ามาจ้ะ ลมมันแรงลมมันแรง ข้างนอกก็ ขาวโพลน เห็นไหม คือตกทั้งเช้าเลย แม่แม่ขวัญสวัสดีเฮ้สเตฟาน โยฮันสันเฮ้ มินบีในเฟิร์สตา สวัสดีค่ะคุณสมานสวัสดีค่ะ หิมะตกเยอะมาก พายุหิมะเข้าสองวันแล้วคุณสมาน เจ้าอันหนีไปอยู่บ้านเราอ่ะหนีไปอยู่เมืองไทยเด้อ อยู่นี่อ่ะ พายุเข้าค่ะเอา พายุเข้าค่ะผม ลืมหูฟัง ร้อนมากจ้าใช่ไหม คิดถึงเย็นๆดิ คุณสมานคิดถึงเย็นๆแถวนี้ใช่ไหม <laughs> คิดถึงเย็นๆแถวนี้ใช่ไหม อากาศดีมากค่ะ ร้อนมากใช่ไหมบ้านเรา แถวพะเยาร้อนหมดจ้ะ เนาะแถวพะเยาร้อนอะแถวแถวขอนแก่นบ้านแม่ขวัญก็ร้อนจ้ะ ร้อนก็นาด อ๋อ สวัสดีค่ะคุณ เอวีตา โอ้โห โอ้โห ลมแรงด้วยค่ะ ในลมแรงแล้วก็ หิมะ ถึงหิมะไม่ไม่ได้แบบหนักมากแต่ว่าหิมะมากับลมนะทุกคน อ๋อฮะ ร้อนหมอกควันด้วยลีโอลีโอนี่ <laughs> อุ้ยอุ้ย อย่างอันตรายคุณสมาน ร้อนหมอกร้อนควันอ่ะ ใช่ไหม อากาศ อากาศพะเยา บดีบอกก็ ชาร์จแบต สวัสดีค่ะ ดูบรรยากาศขาวๆกันค่ะ ขาวๆหนาวๆเย็นๆ อุณหภูมิก็ไม่เท่าไหร่นะ ประมาณลบห้าค่ะ ลบห้าที่รู้สึกเหมือนลบสิบสองนะทุกคน ไหม สวัสดีค่ะคุณออฟสวัสดีค่ะ มาดูบรรยากาศ Sweden วันนี้ค่ะ อ่าเรียกอะไร พาน่าจะพายุหิมะเข้า ลมแรงจ้ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณออฟครีเอเตอร์ออนไลน์ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญ กลับกล้องให้ดูนะ นี่ เห็นไหม บรรยากาศก็จะขาวๆประมาณนี้ค่ะ วันนี้ลมแรงนะวันนี้ลมแรงแล้วก็ ประมาณลบห้าค่ะวันนี้ ลบห้านะ ลมแรงอ่าหิมะเขาก็เลยไม่เกาะต้นไม้มากถ้าลมไม่แรงนะหิมะจะเกาะต้นไม้แบบสวยสวัสดีค่ะแม่คำสวัสดีจ้า ถ้าลมไม่แรงนะหิมะเขาจะเกาะบนต้นไม้สวยนะทุกคน คือจะขาวเลยบนกิ่งกิ่งไม้กิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาจะเกาะหมดเลย กิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาจะเกาะหมดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดจอเคาะจอเคาะใจขอบคุณมากๆค่ะ นะ แต่ก็มีบ้างนะคะเขาก็เกาะเนี่ย เกาะไอเกาะต้นไม้อยู่บ้าง ไหม เกาะเกาะข้างเดียวนะตอนนี้ เขาจะเกาะแบบว่า เกาะข้างเดียว เพราะว่าลมลมแรงมาก อุณหภูมิเอ่อ ลบห้าค่ะ แต่ถ้าลมลมแรงๆอย่างเงี้ย มันเขาจะหนาวมากขึ้นไง ลบห้าที่รู้สึกเหมือนลบสิบลบสิบสองนะทุกคน ประมาณนี้เลย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการเคาะจอเคาะใจขอบคุณมากค่ะ สำหรับการแชร์ด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ น่ารักไม่ไหว โอ้ย อากาศเย็นมากอากาศเย็นมาก เห็นไหมก็จะมีแบบหิมะเขาจะเกาะ สวัสดีค่ะ เจ๊แมวสวัสดีค่ะ จะเกาะหิมะไอ้เกาะ เกาะต้นไม้เกาะหิมะก็ว่าไป ก็จะเกาะบนต้นไม้สวยเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะเกาะข้างเดียวเพราะว่าลมลมแรงวันเนี้ย ถ้าลมไม่แรงนะเขาจะเกาะเต็มต้นไม้ขาวเลย ขาวโพลนเลย สวย สวยไปคนละแบบค่ะ <laughs> ใช่ไหมคุณออฟใช่ไหม สวยเหมือนในหนังเลย จริง บรรยากาศก็สวยค่ะ สวยแบบเย็นๆนะ นะ ได้อย่างเสียอย่างครับ สวยแบบเย็นๆ สวยแบบขาวดำด้วย <laughs> ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะ คุณสมาน ขอบคุณมากค่ะ อุณหภูมินี่โอเคเลยแหละ Sweden นะคะ เป็นพายุเข้าค่ะ ช่วงนี้ พายุเข้าก็เลย น่าจะนะ น่าจะใช่ ก็ว่าไปเรื่อย เพราะว่าหิมะลงมากี่วันละ สองวัน สองวันเต็มๆอ่ะทุกคน สองวันเต็มๆแบบสุดๆ สวัสดีค่ะ อุ้ย <laughs> พิสมัย สวัสดีค่ะ คุณพิสมัย สวัสดีค่ะ เอ่อ โซนแม่ขวัญอยู่จะอยู่ตรงประมาณกลางๆประเทศนะ <laughs> คือจะแบบว่าภาคกลางเลยก็ไม่ใช่จะออก วันนี้ลบห้าค่ะ คุณสมาน ลบห้าที่รู้สึกเหมือนลบสิบสองนะ ลบห้าที่รู้สึกเหมือนลบสิบสอง เพราะว่าลม ลมแรงมาก ลมแรงมาก หิมะแบบปั่นป่วนแบบแทบ หิมะแทบจะนอนมาอย่างเงี้ย หิมะแทบจะนอนมาอย่างเงี้ย เพราะว่าลมแรงมาก แม่คำสวัสดีคุณพิสมัยด้วยนะคะ พิสมัยก็ Sweden เนาะ คุณพิสมัยอยู่ อยู่ อยู่ที่ไหนคะ อยู่เมืองไหน อยู่เหนือหรืออยู่ใต้คะ อากาศดีกว่านี้ไหมใช่ไหม ใช่ไหม คุณพิสมัยอยู่เมืองไหนคะ ร้อนหรือยังแถวโน้นน่ะ สวยแบบขาวดำนะ โอ้ยค่ะ แม่คำขอบคุณมากๆค่ะ สวยแบบขาวดำค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ให้แวะเข้ามานี่ก็ดีใจแล้วแม่คำขอบคุณมาก เฮ้ เอมิลี่ <laughs> อ๋อกลับไทยแล้วเหรอคะโอ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สวยแบบขาวดำนะคะสวัสดีค่ะคุณหนึ่ง จีจีสาวภูไทย สวัสดีค่ะคุณหนึ่งสาวภูไทย โอ้อยู่เนเธอร์แลนด์อุ้ยเมืองสวยเลยเนเธอร์แลนด์ คุณหนึ่ง อุณหภูมิเท่าไหร่คะเนเธอร์แลนด์ตอนเนี้ย อ๋อกลับตอนวันที่สิบ แม่ แม่ขวัญก็ว่าอยากกลับอยู่ค่ะแต่ยังยังไม่ได้กลับนะทุกคนนะ <laughs> รับปากได้ว่าปีหน้าแน่นอนกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวตากเห็ดอีกรอบครับ ไปตากเห็ดสองปีซ้อนได้กลับ อยากกลับเหมือนกันใครๆก็กลับไทยใช่ไหมคุณสมานแม่นเลย แม่นเลยแม่นเลยกับเจ้า โอ้ย มีค่อยนี่แหละบ่ได้กลับเด้อ กับเจ้าบ่ได้กลับจ้าน่าจะน่าจะประมาณปีหน้าค่ะ นะ สวย ไอ้นั่นลูกนี่เรา โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ตอนนี้เราก็จะเดิน เดินย้อนลม ย้อนลมตีเข้าไปครับ เฮ้เปียเตอร์ อยากกลับแต่บ้านเรามันร้อนนะคุณสมานช่วงนี้ใช่ไหม แต่ปกติแม่ขวัญกลับจะประมาณ กุมภาน่ะ กุมภายังไม่ร้อนมาก ไปปลายไปปลายหน้าหนาวบ้านเราค่ะ แม่ขวัญจะกลับ ช่วงนี้เขาเรียกช่วง อากาศมีนานะทุกคน Sweden อากาศมีนานี่ก็จะ อ่ามีทุกฤดูนะคะ คือบางวันก็จะร้อน บางวันก็จะฝนตก ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much Demi อ่านไปเรื่อยนะคะ นี่ ลิโอ นี่ นี่นี่ Come นี่ โอ้โห นี่นี่ อ่า หมาไปกวนม้าจ้ะม้าจะดีดเอา อ๋อ คุณหนึ่งอุ่นหนาวมากไหมคะอยู่ เฮ้อันนา หนาวมากไหมอยู่เนเธอร์แลนด์ ลิโอ ลิโอ นี่ come ซ่ามาก ซ่ามากครับไปเห่าม้า ไปเห่าม้านะทุกคน โอ้ยค่ะคุณสมานกี่โมงกี่ยาม บ้านเรา บ้านเรากี่ยาม จะนอนแล้วเหรอคะเพิ่ง บ่ายสาม สิบไม่ใช่สิบห้าบวกห้ายี่สิบสี่ทุ่มอ๋อ ค่ะฝันดีค่ะคุณสมานฝันดีค่ะ เฮ้อะไรโฮป่า <laughs> เฮ้เฮ้ อากาศดีนะคะวันนี้หนาวดี หนาวดีหนาวดี สวัสดีค่ะคุณตาลสวัสดีจ้า โยมมาแล้ว ซ่ามาก ซ่ามากซ่ามาก หิมะตก หิมะตกมาทั้งเช้าเลยนะทุกคน คืออยู่ที่ทำงานนี่เลยแบบ ตกเอาตกเอาแล้วก็ลมลมก็แรงมากด้วย ลมก็แรงนะ โอ้โห มีแก้มแดงแก้มแดงอ่องต่องแก้มแดงอ่องต่อง มาค่ะ ชมบรรยากาศกันนะคะเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วค่ะไม่ไหว ไม่ไหวหนาวนะ อ่า หนาวหนาวเนี่ยเดินไปเดินมานี่ร้อนเหงื่อแตกเลยนะเนี่ย จริง มัน อุ้ยลื่น ลื่น มันก็หนาวอยู่นะแต่ว่า เดินแล้วก็เหงื่อแตกนะทุกคน แล้วก็มี หมาไปทักทาย ทักทายเพื่อนบ้าน <laughs> ทักทายใครก็ไม่รู้ ไหมลูกชายค่อยไปทักใครก็ไม่รู้เนี่ย ซ่ามากซ่ามาก สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณ I love you <laughs> ลมแรงมากเลยนะคะได้ยินเสียงลมไหมทุกคน ลมค่อนข้างแรงนะวันนี้ ลมตีหิมะขึ้นมา ไม่ก็ตีหิมะลงมาจากหลังคาอะไรเงี้ย จะเป็นนะ บรรยากาศสวยๆใช้ได้เลยล่ะค่ะ <laughs> สวยใช้ได้มาก โอ้โห คือหิมะสูงมากกว่าสิบ สิบเซนนะทุกคน หิมะสูงมากกว่าสิบเซนนะ หิมะ หิมะหนา เลี้ยวเลี้ยว ไปไหน ก้ม วิ่งตามเข้าไปอีก มาเร็ว เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ มาเร็ว มาเร็ว มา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  เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับ มาแล้ว สวัสดีค่ะ คุณเปเป้เยอรมันสวัสดีจ้า เข้าบ้านก่อนนะครับ ไหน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  แมวไม่ออก แมวไม่ออก โอ้ เข้าบ้านปุ๊บร้อนปั๊บเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อนหรือยังคะทางเยอรมัน Sweden ยังหนาวอยู่นะ Sweden ยังหนาวอยู่ครับ โอ้โหดู หิมะเกาะมาด้วยครับ อึ๊บ สุด โอ้ฮะ ยังไม่ร้อนใช่ไหม เยอรมัน เยอรมันมีกระเทียมป่าไหมคะ เก็บกระเทียมป่าหรือเปล่า หมาเลย อะไร ไปเลย อืม ใช่ไหม เห็นบางคนเขาเก็บกระเทียมป่ากันแล้วนะคุณเปเป้ เห็นบางคนเขาเก็บกระเทียมป่ากันแล้วนะคะ แถวแถวนั้นไหม น่าจะแถวนั้นเนาะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ อืม นะ เดี๋ยวค่อยเข้าป่ากันเนาะ รอแบบว่า อากาศร้อนๆก่อน ไปแหละ เร็วครับ ยังไม่มีอะไรให้ อ๋อ เริ่มออกแล้ว แถวนี้ยังหิมะอยู่เลยค่ะ แต่ทางภาคใต้ไม่แน่ ไปไหน คนอวดแมว